อ่าสบายดีพี่น้องเบอร์สุภูสุคนพอครับ กาหน้าเนาะพี่น้องเนาะสองกาหน้า วันนี้พ่อหวันอนุญาตเป็นมือกล้องให้กาหน้าพี่น้องเอ้ย วันนี้ลุยงานแต่เช้าพี่น้องเมื่อวานนี้ฝนตกเฮ็ดบ่แล้วพี่น้องนี่ พ่อหวันก็มาช่วย ช่วยจับให้กาหน้า กาว่าสิเอามันแล้วเลยมื้อนี้นะคันฝนบ่ตกเลยล่ะ <laughs> กาหน้า <laughs> งานงานสั่นสูงคือเก่าพี่น้องเอ้ย ลบย้ำนับขึ้นนิดนึงกันนะย้ำนับขึ้นเทิงนิดนึง ครับเออเอาลงเอาลงลง อีก เออ โอ้ยเออเอาอะไรละน้อยเดียว อืม มือนี้ประวันก็เป็นลูกมือเพิ่น เออ ก็ว่ามันแล้วมัน แล้วก็สิไปลุย งาน <coughs> งานใน ห้องน้ำพญายพงต่อ <laughs> ปะทองคำพง หลังจากไอ้ ยิงคิวแล้ว ยิงคิวแล้วก็สิมาต่อไอ้ <coughs> ต่อไอ้กันศาสตร์พี่น้องเอ้ยนี่ ต่อนี่ ต่อกันศาสตร์ ฝนตกใส่เปื้อนหมดเลย กันศาสตร์ ข้างๆเลยพี่น้องข้างๆเลยเออ ข้างๆนี่แหละ คือว่าจบงาน เอาสำนีก่อนพี่น้องเอ้ย เออ สำนีก่อน คือว่า เบิดงบเลย <laughs> โอเคนะ ฝีมือกระดาษทั้งนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยนะ อืม ฮ้อนนะพี่น้องเอ้ยฮ้อนจนป๊าดตัวพี่ดึกพี่ดื้อฮ้อน <coughs> ต้นนี้ก็จะตัดลงเลยตัดลงออกหน่อยหนึ่งเพราะมันแตกกินหยอดมัน ไปกายแล้วน่ะ โอ้เอออะไรอะไรแม่นแล้วแม่นแล้วถึกแล้วถึกแล้ว ตกใจว่าถึกว่ากาย <laughs> โล่งอกแล้วพี่น้องเอ้ยเลยมุ่งเลยมุ่งไปแล้วโล่งอก มาทั้งล่างทั้งพื้นค่อยๆเฮ็ดเอา พอวันนี้พอได้จะค่อยๆเฮ็ดเอาแล้วงานกันสูงมันกันหน้า เออ กันสูงมันกันหน้าเฮ็ดให้ มาพักผ่อนกินข้าวพี่น้องนะ
อ่าสวัสดีพี่น้อง
อ่ากินข้าว มามาเรามาจัดกับกับเก่าไว้พี่น้องเลย
พี่โมบ่
เออว่าชิมว่าชิมนัวพี่น้องตับนัวอะไรยัง
งัวบ่
มาพี่น้องเลยกินน้ำกันพี่น้องมา สองคนกันน่ะกินแล้วลุยงานต่อ กับข้าวพี่น้อง อืม ว่าชิมนัวเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปทั้งพุ่น แม่น้อยเพิ่นก็ไปถ่ายคลิปทั้งแคมน้องพุ่นน่ะพี่น้อง ฮะ มีหมักเงาะมีหยัง แซ่บหลายพี่น้อง เลย
ตื่นแต่ดึก บ่ไปจอบเพื่อนจะเพิ่นตื่นไปกินหยัง
ฮะ
ตอนได้เพื่อนแล้วเพิ่น
เออ มาด่ากันมาแต่เช้าเลยพี่น้องมากินกาแฟกับมาเลย มาตอนประมาณแต่เช้า อืม
ตัวบอก
เดี๋ยวยังยังเดือยังสีหนาวยังเออยัง เออยัง
ดีนะ
อืมสีหนาว โอเคพี่น้องกินข้าวกันทั้งหัวเปิดเครื่องเข้าแล้วลุยต่อพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮ็ดเคยนั่งปะน่ะ เอิ้นสีหนาว ใช้สีหนาวพี่น้อง เที่ยวตื้อเพิ่นก็มาซอยพอดีมาคนมาพอดีทิเตอร์สบายดีพี่น้องแน่
สบายดี
อืม สร้างนั่นนั่นนายสร้างนั่นน่ะ เอาขึ้นสองแผ่นเลยหรือจังอันนี้ต่อกันก็ได้ ต้องแทกต้องวัดคักแน่เลยพี่น้องเอ้ย ยังน้อยหนึ่งข้างนี่พี่น้องเอ้ย โอ้สนุกถ่ายเด้เขาปิดเพลงเนี่ย <laughs> หืม เป็นยังตี
เปิด มันนี่อันตราย เปิดแล้วหมุนตัดหัวทีบเลยป้า
เต้ เงียบเงียบ ยกกันเลยข้างๆนั่นนะ เออเนียบ
ตอนนี้ก็ยิงได้ด้านหนึ่งเด้อพี่น้อง ยิง กับหัวหน้าเพิ่นมาซอยหัวหน้าตื้อเสียของพ่อเฒ่าวันเด้อพี่น้อง เบิดตับหนึ่งเนาะพอดีพอเนาะ
เออมันน้ำไม่ไม่น้อยน้ำไม่ให้
ตับหนึ่ง พอวันพี่น้อง
หน่อยบ่น้ำมาเสิร์ฟโอ้
ท่าน อันไปฉีดยากันโควิดซ้ำเนี่ย
น้ำจัง
อีช่างน่ะ
น้ำ
อ่าขอบใจขอบใจไปเท่าน้อย
ปั่น มะเกี้ยง
น้ำปั่น
ปั่นมาเกี้ยงวะ
น้ำมันเกลี้ยง
พักนอกอันนี้
ไม่บก
เอา
เพิ่นก็เอาน้ำมาเสิร์ฟเด้อพี่น้องเด้อ
พอตื้อ น้ำปั่นมะเกี้ยงสั่งเพิ่มให้เด้อพอตื้อ
ใจขอบใจขอบใจขอบใจ
ไม่เท่าน้อยเด้อ
ขอบใจแล้วก็เอาเฟอมาส่ง
สบายดีพี่น้องขอโทษหลาย ลืม
อ้าวไปซักยาต้านโควิดบ่
เออน้อง
บ่ทัน
บ่ทันทำมันตอนเช้าคน
มื้ออื่นอีกบ่
ไปซักอยู่บ่หน้าหันเจ้าไป
นี่พี่น้องน้ำ
จังหวะแล้ว
เอาคันอัน
น้ำหมูบก น้ำไม่บกพี่น้อง
ซักซักแล้วต้องต้องคลำนั่นบ่
บ่ได้คลำ
พลัมพลัมนอนกับผัวกับซักเลย
คลำเบียร์
อืมบ่ให้กินเบียร์
หนึ่งอาทิตย์
พลัมนอนกับผัวเนี่ยบ่ต้องซักเลย
อ๋อได้อยู่
อัน
น้องนัดพี่น้อง
ถ้าใครบ่ซักเลยอันนั้นไม่ถามไพ่เนี่ยก็ต้องมีอันใบอย่างนี้เลยหน้าเว้ย
อ๋อ ไปไสมาไสเนาะแม่นแล้วต้องมีใบไม้ยั่งยืนแม่นละ
อันนั้น สองเข็มได้แล้วเลยแม่น แม่น สองเข็มได้แล้วซักแล้วพอตื่นอ่ะโอ้
อ๋อก็ดีคือกัน
ว่า
โรคหัวใจเขาห้ามเลย
อาจารย์ศาสตร์นี่เขาก็บ่ได้ขามไทยที่สนามบ่ได้ซัก
ต้อง มีว่าเป็นโรคอย่างโรคอย่างเขาเบิ่งครับแน่
อ๋อ
ก็ตั้งสิข้ามไทยได้
เราบ่บ่ได้ซักกันบ่บ่ได้
อ่าถ้าแม่นคนเอาอย่างคน
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงก็ต้อง
น้ำพอ
ให้เขาเห็นเอา
อ๋อ
สองเข็มแต่แล้ว
อ๋ออ๋อ
ไปนะ ไปซักป้องกันบอกแฮะ
จังว่าแล้ว คลิปนี้ก็น่าก็บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่มาเฮ็ดเวียกซอยพ่อหวันมื้อนี้ ก็ลงคลิปซ่าเด้อพี่น้องเด้อ แม่น้อยเพิ่นก็ซื้อมาให้เนาะ เย็นๆกินนำกัน อ่ะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไว้ก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ส่องกันหน้าเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามสำคัญนะพี่น้อง บ๊ายบายลาไปก่อนพี่น้อง